เพิ่นเคาะราคากันแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ตลาดปทุมราชวงศานะคะ ตลาดวัวยายจ๋าได้โอกาสสิพาสิพามาเลาะเบิ่งนะคะ แต่ว่าบ่รู้เรื่องการเคาะราคานะคะเพื่อนๆ แค่พามาชมนะคะ นี่ กำลังเข้ามาได้เพื่อนๆ เพิ่นหาลงอยู่ เนี่ย ป้าหลายได้งัวหลาย งัวหลายแท้ๆได้ แม่ค้าเพิ่นก็มาหลายได้คุณยายขายอะนะ เพิ่นมาหลายหลายได้อเพื่อนๆอันนี้ตลาดปทุมราชตลาดงัวปทุมราชนะคะเพื่อนๆเนี่ยกำลังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ปาตลาดใหญ่ๆเด้อเพื่อนๆ
มาเสียอยู่ ด้านหน้านะครับ พี่น้องเขามาทีหลังกับพยายามเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
อันนี้จะจ๋า มา รอบนี้รอบที่สองแล้วเพื่อนๆ
ครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางหอกระจายข่าว
รอบที่สอง นี่รอบที่สอง
จะคอยตีวงออกไป
เพิ่นก็มาเรื่อยๆเด้
ครับเพราะว่าเพิ่นกำลังแก้ไขอยู่
เพิ่นมาเรื่อยๆเด้
แต่บ่ฮู้ว่าสาเหตุจังไดนะครับว่ารถเอ่อของล้อเพิ่งเข้ามาก็มี
อ่า อันนี้ยายจ๋าพามาเบิ่งเด้อแต่บ่ฮู้เรื่องราคาเด้อเคาะราคาบ่เป็นเด้อ
ปรากฏว่ารถมันเสีย จราจรก็สิบ่สะดวกปานใดนะครับต้องขออภัยกับพี่น้องนะครับเพราะว่าที่หลัง
งามๆ
นะครับ
เบิ่งเพิ่นจับมา ม่อนๆอยู่เพื่อนๆตลาดปทุมราชวงศาเด้อเพื่อนๆมื้อนี้วันหยังวันศุกร์บ่
นิดนึงเนาะ
เนี่ย ใหญ่เด้ใหญ่มาก
นะครับในส่วนตรง
เดี๋ยวสิพาไปเลาะงัวก็ตื่นๆเด้
เก็บไปซื้อขายเข้านะครับในงาน ช่วงเช้านี้ก็ยังมีอยู่สองจุดนะครับด้านตะเวน
เด้ งาม
ออกกับด้านทางใต้ของอาจารย์ขาวนี่แหละนะครับ
งาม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  ตลาดปทุม ตลาดปทุมราชเด้
เป็นว่า
อ่า เนี่ย
เราบริการให้พี่น้อง
แบบตัวนี้งามเลยเพื่อนๆเนี่ย
ขายให้พี่น้อง ซื้อขายแล้วนะครับ
งามเลย
แต่บางท่านกับบางท่านก็ว่าเฝ้าเฝ้านะครับบางท่านก็
งาม มีแต่ตัวงามๆเลยเพื่อนๆรถคันนี้
นะครับจะได้ขอความรู้กับท่านก็
แบบนี้ก็งาม
ขายเป็นแต่เช้ามืด เพราะว่าเป็นมาสถานที่จอดรถของทางเจ้าหน้าที่เทศบาล
งามอยู่เด้ เนี่ย
นะครับบางเรื่องที่งานทางของเทศบาล
อืม
ทางเจ้าที่เพิ่นนะครับจะไปจอดได้นะครับจอดรถให้จอดแป๊บเดียวก็
งามเลยงัวเพิ่นค่ะมีตัวงามๆมา
จอดไว้
นี่ก็แบบงามๆ ตัวผู้ตัวแม่มีเบิดเพื่อนๆ
ดูแลน้ำแน่นะครับ เออ ไอ้พี่น้องพนักงานทั้งเทศบ่เห็นได้ไปจอด
อื่น งามงามห้าม
บอกเพิ่นนะครับว่าเพิ่นไปจอด
เจ๊จ๋าบ่ห้ามเจ๊จ๋าบ่ห้าม
อ่าบ่ว่ากัน
เจ๊จ๋าบ่ห้ามแล้วเบิ่งเด้อ งามเด้อ ตัวงามงามเพิ่นมีแต่ตัวงามๆเพื่อนๆโอ้ โอ้ เจ๊จักรยานอยู่เด้ ว้า มีแต่งามๆเดี๋ยวนี้ คู่นี่งามคู่นี่ก็งาม งามงัวแม่เด้เพื่อนๆงามแท้ๆ งัวแม่เด้ โอ้ เพิ่นฮ้องโอกโอกเอกเอกอยู่ นี่พามาเบิ่ง พามาเบิ่ง โอ้ โอ้ พามาเบิ่งเด้เพื่อนๆเอ้ยเบิ่งดูนี่น้อยๆอันนี้ฮะ
พี่น้องคนที่มา
ลา
นะครับผมรถเป็นของของเอง
เอ อ ฮู้เด้ ฮู้ฮู้อยู่เด้ เออ ฮู้อยู่เด้เพื่อนๆฮู้อยู่เด้ เออ งามอยู่งัวมีแต่งามๆงัวหลายหลาย ตลาดงัว
เราก็สวยหลายก็รถกันไปนำนะครับ
ตลาดงัวปทุมราชเด้อเพื่อนๆหลาย นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นหลายๆส่วนนะเพื่อนๆนี่ ว้าย นี่ ตลาดงัวปทุมราชเด้อเพื่อนๆก็มีทั้งนายฮ้อยแล้วก็ ผู้มาซื้อนะเพื่อนๆมีแต่ตัวเมีย ว้า ฮ้องอกเอกอกเอกอยู่เพื่อนๆเลยโอ้แบบหลาย เว้อ แบบหลายอ่ะ งามๆมีทุกแบบเลยเพื่อนๆนี่ มีทุกแบบ นี่จะพามาเลาะเบิ่งเด้อ โอ้ งามงามงามๆก็หลายหลายแบบ นี่ ตา นี่ งามแบบงามงามทรงดีเด้อเพื่อนๆเลยใครเลือกเป็นก็จะทรงดีๆแบบนี้นะ งาม แต่ละโคมละโคมก็งามเพื่อน ก็สิโต
วัวก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆทยอยเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ฮ้องกันวูว่าวูว่าแบบนี้เพื่อนๆของใครของมันแบบนี้ค่ะนะ โอ้ยตัวน้อยๆ นะ นี่ บรรยากาศ ตลาดปทุมราชวงศาได้เพื่อนๆวันศุกร์ วันศุกร์นี่ล่ะ นี่งาม งาม วันศุกร์นี่ นี่ อ่ะสองหนึ่งได้เพื่อนๆตัวนี้ค่ะ ตัวที่จะจ้องอยู่นี่นี่ตัวนี้ค่ะสองหนึ่งนี่นี่เพิ่นก็เบิ่งอืมในห้อยเพิ่นก็สิคนซื้อเพิ่นก็สิมาเลือกเบิ่งหั้นนะเพื่อนๆนะนะแบบนี้ก็งามๆอันนี้ตัวแม่ได้นี่ฮะก็ก็อยู่ที่ตาดีได้ตาร้ายเสียนะเพื่อนๆตาดีได้ตาร้ายเสียนะของแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนี่ยราคางัวช่วงนี้บ่แน่ใจเด้อว่ามันจั่งใดงามนะงามเลยนี่งามนะหุ่นใหญ่หุ่นใหญ่เพื่อนๆหุ่นใหญ่โครงใหญ่หุ่นใหญ่โครงใหญ่บามันนะคะเพื่อนๆโอ้ยฮ้องสนั่นหวั่นไหวอยู่ได้เพื่อนๆเอ้ยนี่หุ่นใหญ่โครงใหญ่โอ้ยอีหล่าคนงามเอ้ยงามแท้งามๆเพื่อนๆนี่ก็มีหลายแบบอะงัวอุ้ยงัวนมก็คือมีฮะงัวนมก็คือป๊าดบามันแดงงัวไทยแบบนี้เพื่อนๆงัวแดงงัวไทยแบบนี้ มีหลากหลายอ่ะเพื่อนๆนี่งามพร้อมอ่ะมายกครัวก็มีนะประเภทฝั่งทางหน้าเพิ่นมายกครัวนี่แบบนี้ยกครัวนี่ส่วนเรื่องราคายายจ๋าบ่บ่ค่อยรู้จักนะคะเพื่อนๆแต่อันนี้พามาเลาะเยี่ยมชมที่นี่ตลาดปทุมราชวงศานะคะเพื่อนๆส่วนเรื่องราคาหรือเพิ่นเคาะราคากันแบบใดยายจ๋าบ่จักแต่ขออนุญาตพาเยี่ยมชมซื่อๆเด้อว่าเพิ่นเฮ็ดกันจั่งใดชมเบิ่งความงามของงัวซะก่อนเนาะหั่นตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ดพันได้เพื่อนๆน่าจะต่อรองได้อยู่ละมานี่หมื่นเจ็ดพันอุ้ยงามเด้
ไปเบิ่งไปเบิ่งดีๆโอ้
งามงามเลยโตโตก็ใหญ่เลยหมื่นเจ็ดพันว้ายน้อยๆนะกับความงามอ่ะงามงามงามอ่ะเห็นไหมเนี่ยตัวนี้หมื่นเจ็ดพันนะคะเพื่อนๆก็มีทั้งคนซื้อคนขายนะเพื่อนๆมื้อนี้เป็นโอกาสดีจะมาส่งของที่ปทุมราชวงศาเพื่อนๆก็เลยถือโอกาสถือโอกาสถือโอกาสมาตลาดงัวมาพอดีเพื่อนๆนี่นี่ฝั่งนี้ก็มาเป็นเป็นครัวเป็นคอกเพื่อนๆมาเป็นโคมแม่ลูกก็มีแบบนี้ค่ะนะนี่ว้าย นี่นี่ มาเป็นโคมแม่ลูกหรืออหย่างแบบนี้นะพามาเบิ่งทางนี้ นะเพิ่นก็ เงาฮู้ฮู้อยู่ได้หางโตอะ หางโตเพิ่นก็ฮู้ฮู้ฮู้งามๆอยู่นี่แบบนี้เพิ่นก็งามๆ เพิ่นก็ฮู้อยู่เด้อเพื่อนๆเด้อ อันนี้น่าจะมาเป็น มาเป็นอันนะว้าย ว้ายเบิ่งดูค่ะ งาม มีแต่ตัวงามๆเพื่อนๆ บรรยากาศสดๆเด้อเพื่อนๆบรรยากาศสดๆมื้อนี้วันที่หนึ่ง วันนี้วันที่หนึ่งฮะ อันนี้ฮะ งาม แต่ละตัวงามงามงาม งามหลายเพื่อนๆ ก็มีอ้วนแน่จ่อยแน่แบบนี้โอ้ยอันนี้มา มาแม่ลูก มาแม่ลูก เพื่อนๆ เพื่อนก็มาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคือตลาดเนาะ ที่นี่ตลาด ปทุมราชวงศาฮะ เพิ่นก็มาเสร็จให้บางคนก็ซกหมานแต่เช้าแบบนี้อาจจะได้ขายแต่เช้าแล้วแบบนี้ค่ะนะคะเพื่อนๆรถก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆเด้เพื่อนๆ ทยอยทยอยมาเรื่อยๆยังมาเรื่อยๆยังมาเรื่อยๆเรื่อยๆงาม งามทุก ทุกโคมเลยเพื่อนๆบางบ้านเพื่อนก็มาแบบ มาเป็นโคมแบบนี้ค่ะนะเพื่อนๆมาเป็นแม่ลูกนะ มาเป็นแม่ลูก เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเบิ่ง แบบแม่ลูก นี่ งามลูกก็งามแท้ๆนี่ งามงาม งาม งามแฮง นี่ งามแท้ อ่าลูก ลูกก็งามเลยเพื่อนๆคอกนี่ค่ะงามงามนี่ เพิ่นสิมีทุกวันทุกวันศุกร์ เพื่อนเพื่อนเพิ่นสิมีทุกวันศุกร์นะโอ้ยงามแท้ๆ อ่า งามงามเพื่อนเพื่อนเบิ่งดูนี่หูหูโอ้ยอีหลาไผสิเอาไปลูกอีหลาคนงามฮะนี่นี่เพื่อนเพื่อนฮู้แท้ๆเออ โอ้ยคือฮู้แท้ฮู้แท้อ้า ฮู้ฮู้เลยเพื่อนเพื่อนเลี้ยงน่าจะเลี้ยงง่ายอยู่อ่ะ อ่า ผู้อันนี้เพิ่นก็ดีโอ้ เลี้ยงง่ายแท้ลูกอ้าเพื่อนเพื่อนนี่เบิ่งดูนี่ อ่าฮู้แท้ ฮู้แท้โอ้ ป้า คือเก่งแท้ลูก ให้มันมานเด้อให้มันมานเด้อได้ยินบ่ให้มันมานเด้อเอ้ยเก่งแท้ๆเพื่อนๆ ป้างามโค้งก็ดีเด้ แม่เพิ่นก็งาม เอาทางนี้ก็มี แม่เพิ่นก็งามนะคะเพื่อนๆมาค่ะงาม อันนี้ก็งามมากห้ามนะ นี่ งามหลาย หลายโอ้เบิ่งดูนี่เพื่อนๆเห็นแล้วงาม ยืนงงที่ดงวัว ที่ตลาดนะคะเพื่อนๆอันนี้ยายจ๋ามาแค่ซีกเดียวได้ก็ขึ้นยันย่านนะจะมันซนนะ แต่เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดลักสั้นๆไว้ได้เพื่อนๆน่ะเด้ นี่เหมือนอย่างแบบนี้แบบนี้เพิ่นก็เฮ็ดลักสั้นๆไว้นะคะเพื่อนๆน่าจะได้แล้วมั้ง อันใดเพิ่นต่อได้เพิ่นก็ได้หั้นนะเพื่อนๆงาม ตัวเมีย ตัวเมียเด้อยู่ใกล้แล้วมันดีดเด้เฮ้ย นะ อ่า เออ อ่าตัวน้อยๆกันหลายแท้ๆเพื่อนๆนะ ตัวน้อยๆออกปอกแอกแปกกันหลายอ่ะ อืม งาม อันนี้พามาเยี่ยมชมงามงามอะไร มีแต่ตัวงามๆเลยนะ มีแต่ตัวงามๆนี่ งามหลายงามแฮงป้า ป้างัวเศรษฐีบ่ตัวนี้ฮะ คืองามแท้ นี่ งามมาก คู่นี้ก็คักเพื่อนๆมีแต่คู่งามๆนี่ มีแต่คู่งามๆเลยเพื่อนๆป้างัวขาวคืองามแท้ งัวขาวแบบงามๆเลยอ่ะ ตัวเมียบ่ อ่า เฮ้ยน่าสงน่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย น่ะน่ะน่ะ เป็นอย่างลูก เอองามนี่ นี่ก็งามงามอยู่ได้ล่ะ หลายเพื่อนหลาย ซีกมุมผู้บ่ได้ไปเบิ่งเด้ เว้ยเบิ่ง เบิ่งแต่ซีกซีก ฝั่งทางนี้ค่ะนะ พุ่นโอ้ยงามๆหลายเพื่อนๆนี่ อันนี้หิมแบบพีนี่แบบพีเลย แบบพี นี่ ปลา อันนี้นี่แม่ลูก มาเป็นโคมๆอ่ะเพื่อนๆเอ้างัวสาว นี่ งามหน้าตาก็งามเด้ นี่เด้นี่ หน้าตาก็งามเด้เพื่อนๆงามมากนี่ นี่ เด้นี่ งามว้าว นี่ อันเดนี่ งาม หลายๆหลายๆเจ้าเพิ่นก็งามเด้เพื่อนๆ หลายๆเจ้าเว้ย เด้ เด้ งามโอ้เบิ่ง บรรยากาศทางเทิงก็ เฮ็ดสิออกอีกบ่ฮึ นี่ ว้าบรรยากาศทางเทิงก็ บรรยากาศ งาม ประมาณนี้เด้อเพื่อนๆเพราะว่ายายจ๋าบ่รู้เรื่องราคาหั้นนะบ่รู้เรื่องราคา ไปหาปีนไปหาปีนรถเพิ่นเบิ่งจักหน่อยกันนะ เนี่ย งามงามสมใจแล้ววันนี้ ยายจ๋านี่ล่ะสมใจ อืม นี่ ตัวน้อยๆนี่นะ ตัวน้อยๆถ้าถ้าซื้อไปเลี้ยงนี่เพื่อนๆตัวส่ำนี้ล่ะพอดีพอดียายจ๋าคิดว่าตัวแม่งามแต่แต่ อันนี้เพิ่นน่าจะเป็นแม่ลูกกัน เพิ่นน่าจะขายเป็นโคมแหละเพื่อนๆขายแม่กับลูกแบบนี้นะฮ่า หิวนะ ป้านี่ งามได้แบบนี้ก็งามนี่ เพิ่นก็จะขาย เพิ่นก็จะขายแบบแม่ลูกแบบเนี้ยนะเพื่อนๆนี่ บางคนก็มานแล้วก็อันน่ะนะเพื่อนๆนี่งาม เบิ่งเด้อ นี่ งามงาม นี่ อ้าว <laughs> ป๊าดดาวเด่นเด้นี่ค่ะ <laughs> งามงามงาม งัวก็สิเริ่มมาเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆเด้อ บ่ได้บ่ได้มีแค่นี้เด้อ เพิ่นก็จะเริ่มมาเรื่อยๆเด้อ เพื่อนๆอันนี้ยายจ๋าพามาเบิ่งว่า พามาเยี่ยมชมว่าเออมันมันงามเนาะเพื่อนๆแต่ว่าราคาหรือการเคาะราคายายจ๋าบ่รู้จักนะคะเพื่อนๆ แต่เท่าที่ย่างผ่านก็แต่ละตัวก็อยู่ที่ เอ่อตัวใดงามๆทรงงามๆก็จะอยู่ที่เอ่อ อ่าหนึ่งหมื่น เจ็ดพันแปดพันแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆหรือโคมลูกหรือว่างัวจ่อยๆสิถูกมากๆเพื่อนๆงัวจ่อยๆนะ อันบางบาง บางบางคันเพิ่นก็สิมาแบบยกหั้นนะเพื่อนๆเพิ่นก็สิมาแบบยกแบบนี้หั้นนะ ควายก็มีได้อมื้อนี้ค่ะฮะ ควายก็มีเด้อเพื่อนๆนี่ นี่บรรยากาศบรรยากาศสดๆที่ปทุม ปทุมราชวงศานะคะ ที่ตลาดงัวปทุมราชวงศาเพิ่นมีทุกวันศุกร์นะคะเพื่อนๆอันนี้น่าจะเป็นรอบที่สองสำหรับยายจ๋าที่มาที่ตลาดนี่นะคะเพื่อนๆก็นานแล้วมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตลาลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆอ่า อันนี้เป็นแค่เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งส่วนการเคาะราคาหรือเบิ่งอ่านะยายจ๋าบ่บ่ค่อยรู้เรื่องบ่ค่อยถนัดนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้อยู่ที่ปทุมราชวงศานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะอยู่ในหมู่งัวได้นี่ นี่ หมู่งัวงัวงาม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 ๆโอ้ย
ไปเทศบาล
ว้าย
เขามาแจ้ง
นี่น้อยๆหมดนี่
ข้าวห่อได้ นำส่ง
งามแบบนี้ก็งามนี่ ฮะ
นะครับที่ผ่านมานะครับขอขอบคุณนะครับทาง
ปลา
เออหาใส่กันในการโดนเนี่ยหิวน้ำเขา
งาม
ทั้งตะการหรือทั้งใดก็แล้วแต่นะครับ
สิพาย่างเลาะ
มีหลายบ่มาเฮ็ดใบ
สิพาเลาะ พาเลาะพาเลาะ
หลายครั้งเพิ่นก็เลือกจ่ายเงินนะครับก็เป็นของธรรมดานะครับเพราะว่าเพิ่นก็ต้อง อาจเช็คว่างัวตัวนี้ราคาใดนั้น
มัวแต่เลาะแล้วลืมเบิ่งได้ย่านเด้
ลงบันทึกไว้นำนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นนายฮ้อย
นี่เด้อ โอ้ งามงาม
มาโดนเพิ่นก็รู้จักระเบียบการ
หลาย